สวัสดีค่ะเอฟซี FC ทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแหม่มผ้าโชกค,ค่ะค่ะสวัสดีค่ะมื้อนี้วันที่8ตอนเย็นเนาะ,ค,ะค่ะค่ะพี่น้องเอฟซี FC ค่ะแหม่มผ้าโชกไลฟ์สดคลิปที่ผ่านไปเมื่อชอั่วโมงสองชั่วโมงที่ผ่านมาเนาะคะ่ะอยู่ที่ทำมาจอกอ่าคือล้านถ้ำของปู่บุญมีเนาะคะ่ะไลฟ์สดไปภาพอาจสิบรชัดเสียงอาจสิบรชัดเนาะ สัญญาณจะบอกใครมีพี่น้องคะ่ะต้องกราบขอโทษขอให้พ่อแม่พี่น้องเอฟซีเด้อค่ะซึ่งเอฟซีคอมเมนต์ใต้คลิปลงมาหลายท่านว่าภาพบาาริษัทแคลเอดดมาสั่นทั้งช่องต้องกราบขอโทษขอให้หลายๆค่ะพี่น้องคะ่ะไลายสดสัญญาณมันบอกใครดีเนาะ,ค,ะ,นะค่ะเนาะค่ะซึ่งมื้อนี้ทางช่องก็เดินทางมาก,กับน้องเพิ่นน้องนัดจิตสัมผัสล้วกันน้องนัดแม่มณีนาคีนปะเก้าเก้าเสียนพี่น้องคะ่ะแล้วก็นน้องหนูดีคนออกลูกเป็นไม้เนาะคะ่ะ ซึ่งมือนี่เดินทางไปที่จังหวัดกาลาสินบ้านคำม่วงพี่น้องคะไปเข้าพิธีอุปคุฎนะเพิ่นเนาะค่ะพี่น้องขะแล้วที่นี่น้องนูดีเพิ่นไปล่ำบวงสวนสวงตอนอพิธีเชิญอุปคุฎนะพี่น้องเนาะค่ะซึ่งหน้าทางตัวเลขขึ้นอยู่ที่มือน้องนูดีพี่น้องขะจังไดกล่ามาไปเบึงน้ากันนะพี่น้องว่า,าจะเป็นตัวเลขตัวใดเนาะหลังจากน้องเพิ่นล่ำ

ukuta- kunlang kam di ngolang

ัวเดียวพ่อีนติลุกสองสามทุกตัวเดียวแข็งแข็เน้นเจ็ดเลยแปดเน้นเน้นแข็งแข็ปูเขาว่าตัวนี้ละติลุกครับเจ็ดแปดด้ค่ะพี่น้องได้สอค่ะผู้ใดมักจะจัดเขาเลยขัดกระพานนะคะเฝ้ายิบตะลีไปเลยดพี่น้องปูเขาเอายาซูไหมสิ้นใสซูบสิ้นใสสั้นบ่อเป็นสิ้นใสว่าจากเยสันนำดำบ่มีนะคะปุ่มมีแต่ดำแดงเดี๋ยวแม่พรอม่นเด้อเดี๋ยวสิพาออกไปกินนำดำนะเด้อลูกเด้อสิพาไปกินเขาพร้อมเนาะไปกินเขา ร้านแส่บๆเดีย๋ยวสิพาินใช้ไปกินเขาจะมาไปเป็นล่านมซี่ห้องก็สิไปแต่คนเซ็ตพิธีกรรมพิธีการนั้นบลูดคราเดี๋เป็นล่านไมซี่กับครับใส่ไปเหตุยังงมาคือมือเปื่อนแท้คุกฟุนมาใส่ว่ามันสิน่มันฮนนุมานคุกฟุนได้บ้านีน่นินใส่คุกฟุนได้บาอันเนาะ เี่นนอน่คืนแมวโอ้อยู่มือนเจ็ดแปดชัดๆพี่น้องเอพี่ค่ะเดี๋ยวทังช่องจะซูใ้ให้เบิ้งโอ้ยสุดขีดเจ็ดแปดเห็นบอกเห็น 78, เจ็ดแปดบอกคะอืมอืมอนบอืี่ืมอืเอ็มอืมอนมอืมอืมอืมอัวอืมอืเอืมอืมอื่อืมอืมองมอืมอืมอือืมอืมอืมพืมอืม่ืมอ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 ืม่ือมอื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 มอามอืิอืมอืิอืมอืมอื่อืมอืมอืวโปมงคมลงม่ืมอืมอห็นเป็น, 8, น, 8, น, 8, นตนะัวมด ทางจงเหมือนพระโจเหมืนเกียดแปดปูเท้าบางก้อนปูเท้าบางเนเย็นปูเท้าบางนั่งชัดป่ะคะเกียดแปดหน้าเห็ทับเกียดี่ยเห็นไหมคุณยายคุณยายเห็นไหมคะยายเห็นเป็นตัวใดนี่ย เงียเปเจ็ดแปดเด้อเจ็ดแปนดเดี๋ยวเดียวี๋ยวสี่ให้เบิ่งเน้ยอฟซค่ะนี่ค่ะนี้ค่ะเลขแปดอือนี่เลยเลขเจ็ดนะคะนี่เจ็ดเลขแปดเจ็ดแปดอือปู้ส้าครับผมผู้ส้าครับผู้ส้ามานีเร็วๆครับปูเข้าเฮ็ดให้เฮ็ดนนี้ครั ปูเท้าเพิ่นเย็ดให้เห็นแล้วนำถวายให้ปูเท้าเบิ่งปูเท้าเย็ดให้เห็นแล้วจ้าน้องมาหน้ามาเล่จ้าดูเทอาซับเอานะแกเห็นมาครับปุ้มดูเท้าเย็ดให้เห็นนะครับเห็นครับกินตัวใดียวอยู่ในใจแม่เพราะว่ามันพูดไม่ได้เพราะว่าถ้าเราพูดออกจากปากนะคะเราจะไม่ได้เลขมันจะเคลื่อน นี่ก็คือน้องนัฐเมมณนีนาคีพี่แน่ๆหนูเห็นแล้วจัดอ๋อพี่จาไปจัดมาแล้วนะคะพ่จาโอหแม่พระโชคได้แล้วแม่พระโชครลางวัลที่หนึ่งแม่พระโชคเอาเรื่องแบ่งให้ฟอนพะรวยด้วยอ๋อได้ได้ได้ให้ฟอนพะรวยเติมน้ำมันฟรีสองปีก็พอแล้วเออจ เติมน้ำมันฟี่2ปีไปเห็ดข้าวได้แม่พระโลโซว่าเอูอุได้บันพระโชงให้มันใจกันน้าสามแปดสองสี่เจ็ดแปดค่ะเอามาทั้งสองซูพ้าวรวยน้ำเดงนี่ยรซูข้าวรวยท่านด้เห็นน้ำมงค์เด็กคนจีนน้อยใจได้หนนี่ก็เป็นน้องน้องนัด แม่มณีนาคีนพ9พะเก้าเก้าเสียนครับพี่น้องคะซึ่งน้องคนกระเดินทางมากกับน้องหนูดีแล้วก็น้องนักจิตสัมผัสครับพี่น้องคะซึ่งมานอนอยู่วัดามาในงานพิธีงานพิธีบวงสรวงอุปคุตบ่ค่ะค่ะ,คะพี่น้องคะเมือนนี้ แนวทางตัวเลขซึ่งน้องพนล่ำบ่งสวงแล้วขึ้นที่มือน้องพึนเห็นทั้งช่องเห็นเป็น7 8น้องพนกระเคียนให้78พี่น้องคะส่วนเอฟซีท่านใดเห็นตางกับพิจ,จารณาคะ่ะตาไผแต่าาตามานันเนาะบดเถือเอฟซีไม่ดวงหรือว่าเบิงสายตาเห็นบอกก็กันพี่น้องคะค่ะส่วนน้องนัดพนก็เห็นอยู่แต่ว่าน้องนัดพนวา่วาวาใดใหญ่เดียมันสิเขีอดสันพี่น้องคะค่ะค่ะขขซึ่งมือนี่ค่ะเทิงช่งสามน้องมีน้นองนัดจิตสัมผัส แล้วก็น้องนัดแม่มณีนาคีนุพะเก้าเก้าเสียนเนาะคะ่ะ <c oughs> แล้วก็น้องหนูดีคะ่ะพี่น้องคะ่ะพี่น้องค่ะได้เลขได้หวยดังนะคะ,คะอย่าลืมและอย่าโลภนะคะห้าโลภจะไม่ได้นะคะ,คะซับต่อซับค่ะ,คะแล้วพี่อย่าโลภ ยาโลกค่ะพี่น้องค่ะน้องพนว่ายาโลกประสันพี่น้องค่ะเพราะว่าค้นหาดวงหรือว่าบุญบารมีพระทอกันเนาะค่ะเนาะค่ะค่ะ,คะพี่น้องค่ะท่านใดชื่นชอบกับพิจารณาค่ะค่ะ ้องก่ะคลิปนี้ทั้งช่องแหม่มพาโฉก็ขอบคุณน้องนัดจิตสัมผัสแล้วก็น้องนัดแม่มณีนาคีนุพก้าเก้าเสียนเนาะคะ่ะแล้วก็น้องหนูดีค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ,พ,คะพี่น้องค่ะยูยูมือเพื่อนตรงตรงนิ้วโป้งคอยลงมานะคะทั้งช่องเห็นเป็นเจ็ดแปดเด้อพี่น้องค่ะเห็นเป็นตัวไดกาพิจารณาค่ะ แต่น้องนุดีเพิ่นกะให้แนวทางมากเพิ่นเห็นยุมมือเพื่นหลายเจ็ดแปดหวยรัฐบาลให้หงวดวันที่สิบกันยายนหาค่ะพี่น้องคะผู้ได้ชื่นชอบกระจัดแทนไดคัดกระพานเนาะคะ่ะ